ดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตติดบูโรออกได้จริงไหมออกได้จริงแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เพื่อเพื่อน ID Line 0985984026 นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับเป็น Toyota Vigo นะครับคันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูเลย ติดเครดิตติดบูโรออกได้ แต่อย่าติดคืนรถยนต์ แล้วฟังเงื่อนไขในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรถครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Vigo นะครับคันนี้นะฮะลูกค้าเป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่แสนกว่าบาทนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับติดเครดิตติดบูโรออกได้จริงไหมออกได้จริงครับ แต่อย่าติดคืนรถยนต์นะครับ แล้วก็เอกสารตามเงื่อนไขไฟแนนซ์เอกสารต้องครบนะครับ ลูกค้าอาชีพเกษตรกรต้องมีสำเนาที่ทำกินนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ แนบมาแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ คนในครอบครัวใครก็ได้ญาติพี่น้อง ส่วนพนักงานเงินเดือนนะครับ ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนนะครับ รับเหมาก่อสร้างยังไม่รับนะครับ รับเหมาก่อสร้างนี่หมายถึงว่าคุณต้องจดใบพาณิชย์มีใบประกอบการอันนั้นได้นะครับ ลูกค้าครับใครอยากจะติดเครดิตเงื่อนไขตัวไหนอยากออกได้จริงไหมให้โทรเข้ามาปรึกษานะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 ยินดีให้บริการครับ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ทำอะไรนะครับ เพิ่งเปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะครับ เป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้สำหรับขายเงินดาวน์เท่านั้นนะครับ ถ้าเงินสดลูกค้ารับได้ก็ซื้อก็ไม่ว่าครับ อันนี้อยู่ที่แสนปลายๆนะครับ ลูกค้าคันนี้แต่ถ้าลูกค้าติดเครดิตติดบูโร ดาวน์35,000 บาทจบนะครับ ลูกค้านะครับ ดาวน์35,000 บาทจบเลยนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รถยังไม่ได้เก็บงานเก็บอะไรต่างๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาจอ Android เราใส่ให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้คือลูกค้านะครับ สภาพเดิมๆอะไรต่างๆ ทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ เพราะว่าจอยังไม่ได้ใส่นะครับ รถคันนี้นะครับ ปี 2005 ปี 48 นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สีสภาพสีสันสวยงามนะครับ ล้อแม็กล้อยาง ยางดีสี่เส้น สภาพนี้เลยนะครับ ลูกค้าในราคาอยู่แค่แสนกว่าบาท ดาวน์เริ่มต้น 35,000 บาทสำหรับลูกค้าติดเครดิต ติดบูโรนะครับ เราเอามาบริการสำหรับลูกค้า ติดคืนมอเตอร์ไซค์ติดล่าช้านะครับ ติดเงินธนาคารออมสิน ติดอะไรติดบัตรอีออน ติดอะไรต่างๆ ที่ไม่สามารถจะมีรถออกไปออกรถที่ไหนออกไม่ได้ มีเงินดาวน์มีคนค้ำให้โทรมาหาผมนิพนธ์ออโต้คาร์คันนี้เหมาะเลยนะครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 35,000 บาทเอง กับ Toyota Vigo สีเขียวสวยๆ คันนี้นะครับ สีเขียวเหนียวซับขับขี่ร่ำรวยนะครับ คันนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงแท้เครื่องดีครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีนะฮะแน่นอนนะครับ ลูกค้าดาวน์แค่ 35,000เป็นตัว G นะ ตัวท็อปเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 300,000 กิโลนะ เป็นตัวท็อปเลยกระจกไฟฟ้า safety lock นะครับรถนะครับ เครื่องเสียง เสียงท่อดังไพเราะเสาะทิ้งนะครับ เครื่องดังดีน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ภายในร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ เอาใจคนติดเครดิตติดบูโร ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เอามาให้แล้วล้อแม็กสวยๆ ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของก็อันนี้เป็นไม่ใช่รอยขูดนะครับ เป็นกาวสองหน้านะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลอกออกเฉยๆนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับสภาพสีสันสวยงาม เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มาฟังกันเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตติดบูโรนะครับ เราเอามาบริการลูกค้าสำหรับคนที่มีเงินน้อยนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานแล้วติดเครดิตออกที่ไหนไม่ได้นะครับ มาหาผมที่คนออโต้คาร์เดี๋ยวเราจัดให้มีมาทั้งหมด 3 คันนะครับ เป็นมีวีโก้แล้วก็ไทเกอร์นะครับไทเกอร์ D4D ไทเกอร์ดาว 25,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตวีโก้ดาว 35,000นะครับแล้วก็ฟอร์ดดาว 35,000 มี 3 คันเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตติดบูโรตอนนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับดาว 35,000 นี่คือลูกค้าที่ติดเครดิตเนี่ยก็คือเรื่องเงื่อนไขง่ายๆลำดับแรกเลยนะครับ ต้องมีอาชีพ ที่ชัดเจนนะครับ 1. อาชีพชัดเจนนะครับ รับเหมาก่อสร้าง ถ้าเป็นรับเงินสดโอนรับเงินสดโอนเข้าบัญชี ไม่มีสัญญาว่าจ้าง หรือว่าไม่มีใบ ประกอบการนะครับ ประกอบการหรือว่าใบพาณิชย์นะครับ อันนี้ไฟแนนซ์ยังไม่รับนะครับ ธนาคารไม่รับ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรมีที่ทำกินของเป็นของตัวเองขึ้นทะเบียนเกษตรกรสีเขียว มีโฉนดที่ทำกินใบสปกใบนส3ใบอะไรอ้างสิทธิ์อะไรของเราได้หมด อันนี้ก็สามารถเอามาแนบแบบว่าถ่ายเอกสารแนบได้ว่าเราทำอาชีพนี้เกษตรกรได้เลี้ยงวัวนะครับ อันนี้ก็ได้ส่วนพนักงานเงินเดือนนะครับ พนักงานเงินเดือน พนักงานบริษัทข้าราชการ เอาง่ายๆครับหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนคุณออกได้เลย แล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ แล้วแต่อาชีพค้าขายนะครับ หาบเร่แผงลอยยังไม่รับนะครับ หาบเร่แผงลอยติดเครดิตติดบูโรไม่ต้องโทรมานะครับ หาบเร่แผงลอยหมายถึงว่าขายของตามตลาดนัดไปที่เรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแผงของตัวเอง แล้วก็มีสัญญาเช่าซื้อแผงของตลาดขายมา 10 ปี 20 ปี อันนี้ได้นะครับ ลูกค้าอันนี้ได้ แต่หาบเร่แผงลอยขายรถเล่ยังไม่รับนะครับ ลูกค้า อาชีพอะไรก็ได้ขอให้ตรวจสอบได้ชัดเจน อันนี้ออกได้จริงแท้แน่นอน ดาว 35,000 บาท คนค้ำหนึ่งคน คนในครอบครัวญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาได้หมดนะครับ ไม่มีว่าใครก็ได้สามารถออกได้แน่นอนนะครับ ก็ ติดอย่างเงี้ยติดบัตรเครดิต ติด คืนมอเตอร์ไซค์ติดล่าช้า ติดแท็กซิ่งนะครับ ติดอะไรต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าไม่สามารถจะออกรถได้ เรามาลองมาปรึกษากับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ดู เราจะจัดให้ลูกค้าได้นะครับ ภายในถือว่าสวยนะ เป็นตัวกระจกไฟฟ้าเป็นตัว G Top เลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมด้วยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะน็อตด้านท้ายก็ไม่ขยับสีสันก็สวยงามนะครับดูนะครับ ฝาทงฝาท้ายทุกอย่างสภาพเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันว่ารถติดเครดิตติดบูโรออกได้จริงไหม ออกได้จริงนะครับ คุณขอแค่คุณเข้ามา ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม เน้นโทรเท่านั้นนะครับ ไม่มีโอนมัดจำไม่มีโอนจอง จัดไฟแนนซ์จะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าผ่านชัวร์แท้100%นะครับ ผ่านชัวร์แท้100%นะครับ ติดเครดิตติดบูโรรีบๆกันเลยครับ ใครสนใจ ใครอยากเป็นเจ้าของมาเลยนะครับ มาดูนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆ เลยก็คือ หมายถึงว่ารถสภาพเดิมสีเดิมอะไรต่างๆ กระจกด้านหน้าเดิมนะครับ ภาษีปี 69 เดี๋ยวเราต่อให้ตอนนี้ปี 68 มันจะเป็นเดือนเมษายนนะครับ สภาพด้านข้างเดิมๆสวยๆ กระจกโครเมียมสีด้านข้างไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ ด้านข้างอะไรต่างๆ สภาพดีสีสันสวยงาม ล้อแม็กปัดเงาให้ใหม่แบบสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ด้านโครงด้านท้ายนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ นี่เลยนะครับ ลูกค้าสภาพประมาณนี้เลย สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดบางๆเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ safety lock ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อย เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ในราคาอยู่แค่108,000เท่าไหร่ เดี๋ยวแสนกว่าบาท เดี๋ยวค่อยฟังนะคะ แต่ลูกค้าดาวน์35,000 บาทแน่นอนนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคา แต่ติดเครดิตติดบูโรดาว 35,000แน่นอน ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 เองนะครับ 4,000 กว่าบาทประมาณ 36 งวด ประมาณค่างวดอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท อาจจะเป็น 36 หรือ 48 งวดนี่แหละครับ ลูกค้าไม่แพงนะ ระยะสั้นด้วย ใครสนใจใครอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามา 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยใครสนใจเน้นโทรครับ